TikTok วันนี้ว่าจะหยุดแต่เป็นข่าวใหญ่ เพราะว่าผู้ใช้ TikTok ในสหรัฐอเมริกา ถูกสั่งปิดครับ แต่ไม่ได้ปิดวันนี้ TikTok เป็นมวยครับ ปิดซะเลยครับ sorry ซะเลย เพราะฉะนั้นผู้ใช้ TikTok ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งของโซเชียลมีเดีย และก็เครือข่ายเขามีอีกนะ เขาปิดตัวเองเลย ประชดประชันมันเสียเลย ก็แสดงว่า TikTok เขาก็ชาญฉลาด คือมีแผนที่จะใช้คน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนในอเมริกาเนี่ย เป็นตัวประกัน เพื่อจะลองใจประธานาธิบดีใหม่ที่จะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี่คือโดนัลด์ทรัมป์ ทีนี้พี่น้องประชาชนจำได้ไหม คนที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีอเมริกันชนะท่วมท้นต่อพรรคเดโมแครตก็คืออีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์นี่เมื่อก่อนนะทำรถทำราขายนะ ตอนหลังนี่แกก็เลยมาซื้อ Twitter Twitter ก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งของโซเชียลมีเดียที่มีความนิยมกันทั่วโลกเช่นเดียวกัน คนชั้นสูงก็จะเล่น Twitter ผมก็เล่นมานานแล้วครับ Twitter นี่หลังจาก Facebook ปิดบัญชีถาวร พี่น้องประชาชนชาวไทยมัวแต่คิดเรื่องดารามีชู้กัน เอาลูกนายพลแล้วทิ้งทิ้งแล้วไปหาเมียน้อย สังคมไทยยังคิดแต่เรื่องพวกนี้ใต้สะดือ หรือไม่ก็จะด่าทักษิณไล่อุ๊งอิ๊ง จะเอาทหารมาอีกอะไรทำนองนี้ครับ มันน้ำเน่า TikTok เนี่ยเขาเจาะลึกเลย ในทุกเรื่อง จริงบ้างเท็จบ้าง เอ ไอ บ้างก็เป็นเรื่องที่ผู้บริโภคต้องเลือกเองไงแต่ว่าเป็นฝีไม้ลายมือจากคนจีน มันสมองของคนหัวดำ ผมก็ชอบเขานะ TikTok อ่ะ ชมเชยเขา เพราะว่าฝรั่งมังค่าอย่างมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยก็เป็นเด็กเกเรถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอะแล้วก็มาทำเฟซบุ๊กร่ำรวยขึ้นมาอย่างผิดปกติอ่ะเพราะไปปล้นผู้ใช้เฟซบุ๊กสังเกตดิเวลาคนเป็นโรคเท้าเปื่อยปากเปื่อย หรือว่าเป็นโรคอะไรต่ออะไรริดสีดวงอะไรเนี่ย มันจะมีโฆษณาสินค้ามาทันทีเลย เพราะมันได้ยินนะว่าตอนนี้คนก็พูดกันอะไรบ้างในโทรศัพท์มือถือต่างๆ โลกยุคปัจจุบันกับโลกอนาคตมันเป็นโลกของ เอ ไอ เป็นเรื่องของความจริงและความไม่จริงซ่อนเร้นอยู่ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยต้องติดตามให้ทัน TikTok ยังไม่ได้ปิดนะครับในประเทศอื่นนะโลกมันกว้างใหญ่ไพศาลไม่ใช่มีแต่เฉพาะอเมริกาเพราะฉะนั้นอเมริกาโง่ไอ้ TikTok มันปิดเองทีนี้มันก็ด่าอเมริกาใหญ่เลยซาอุดีอาระเบียมุสลิมก็ดีใจใหญ่ซัดไอ้โดนัลด์ทรัมป์พวกยิวกันสนุกสนานนะ ฉลาดหรือโง่กันแน่ เพราะฉะนั้น วันนี้ทีวีพังไปแล้วหนังสือพิมพ์พังไปแล้วไม่มีใครดูไม่มีใครอ่านแล้วเขาก็มาดูกันบนหน้าปัด บนฝ่ามือเนี่ยเขาเรียกว่าโลกโซเชียล เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปก็เป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กันเลยเด็กจบวิศวะคอมพิวเตอร์ มันก็ต้องคิดของมันไปเรื่อย ไอ้ TikTok ปิดมันก็อาจจะมีอย่างอื่นเข้ามา แต่ว่าถ้ามีอยู่แล้วได้รับความนิยมแล้วเนี่ยโอกาสที่จะ